ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ครับปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover นะครับ เจ็ด กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ มาพบกับคุณผู้ฟังแล้วนะครับ ผมเฉลิมชัยศิรินันทวิทยา และคุณรัชพลเหล่าวานิชรายงานตัวนะฮะ ก็
อืม
ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในวันนี้ก็ถือว่ายังทรงๆอยู่ในกรอบแคบนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยขึ้นไป แตะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุดได้นะฮะ แต่ปิดมาเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า เฉียดๆนิดๆนะครับ วันนี้ตลาดหุ้นไทยนะฮะก็ถือว่าแคบเลยล่ะครับ เพราะสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ จุด ต่ำสุด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหกจุดศูนย์เจ็ด จุดนะครับ ก็แคบจริงๆ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปดจุดแปดห้า จุดครับ คือมันอยู่ในช่วงของเดาทางกันอยู่ว่า เอ้า ตกลงจะยังไงกันแน่เนี่ย จะผ่าน หนึ่งพันหกร้อย ไปเลยไหม หรือว่าจะเอาประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยแหละครับ มันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นไทยอยู่กันประมาณนี้อยู่นะฮะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าดูข่าวคราวนอกประเทศเนี่ย ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรใหม่นะ ในฝั่งของ อี ซี บี นะครับ หรือว่าธนาคารกลางยุโรปเนี่ยก็มีการบอกออกมาว่าเอาละถ้าเงินเฟ้อยังคงตกต่ำในเขตยูโรโซนเนี่ย อี ซี บี เนี่ยแหละก็จะมีการกระตุ้น คิว อี ต่อเนื่อง อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดี เพราะที่ผ่านมาเนี่ยสัญญาณมันไม่ค่อยมีนะครับ และในฝั่งของตลาดหุ้นไทยเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันหน่อยหนึ่งด้วย เมื่อวานราคาน้ำมันขึ้นไปแตะในฝั่งของ เอ่อ ห้าสิบสี่ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล วันนี้เอาลดลงมาหน่อยนะครับ เหลือประมาณสัก ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับไปดูกันดีกว่าครับว่า ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดครับ มีอะไรบ้างครับ อันดับหนึ่งนะครับ Advanced Info Service ครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับ ก็บวกมา
นี่ขึ้นเพราะอะไรเพราะเอา
สามบาทครับ
เอชบีโอ ไปเหรอ
ส่วนหนึ่ง <laughs> แหม
อืม
โอ้โห เมื่อวานนี่ถือว่าเป็นกระแส
เขาแถลงข่าวไงอืม
ใช่ เป็นกระแสในโซเชียลเน็ตเวิร์กกันเต็มเลยนะฮะ กับการที่ เอ ไอ เอส Fiber เนี่ยเอา เอช บี โอ ไปนะครับ เอา Fox ไปนะฮะ ก็เนี่ยแหละครับ ก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยบอกว่ามันจะสะเทือนถึง True หรือเปล่า เพราะ True เนี่ยโบกมือกัน แล้วแหมโบรกก็หันมาเชียร์ซื้อด้วยว่า เฮ้ย เอ ไอ เอส Fiber เนี่ยมีโอกาสลูกค้า True เนี่ยอาจจะย้ายมาที่ เอ ไอ เอส Fiber
ขนาดนั้นเลย
เออ ไม่แน่ ไม่แน่ ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ย Advanced Info Service ครับ ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็มูลค่าการซื้อขายเยอะอยู่แล้วแหละนะครับ บวกไป หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ครับ บวกไป สาม บาทครับ อันดับสองครับ ไอ วี แอล นะครับ สามสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ ติดลบลงไป ห้าสิบ สตางค์ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ หนึ่ง จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับสามครับ ปตท.ครับ สี่ร้อยสิบสอง บาทนะครับ วันนี้ติดลบลงไป สี่ บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ติด หก บาทแล้วนะ อันดับที่สี่นะครับ บี ดี เอ็ม เอส ครับ กรุงเทพดุสิตเวชการนะครับ ยี่สิบเอ็ด บาท สามสิบ สตางค์ บวกมา สิบ สตางค์ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนอันดับที่ห้าครับ Tasco ครับ ยี่สิบสี่ บาท เก้าสิบ สตางค์ครับ เสมอตัวจากเมื่อวานนี้นะฮะ ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
อืมเอาประชาสัมพันธ์ให้น้องนงเขาอีกสักนิดงานเขาจะเริ่มเสาร์นี้แล้วเนาะงานเสวนาวิเคราะห์การเมืองและเศรษฐกิจโลกปี สองพันสิบเจ็ด หัวข้อก็ ซี เอส ไอ World and Money สองพันสิบเจ็ด นะฮะถอด ดี เอ็น เอ การเมืองและระบบการเงิน สองพันสิบเจ็ด อืม
อืม
ก็อย่างที่เราทราบกันดีปีนี้ก็เป็นปีที่มันยุ่งขิงไปหมดนะเหตุการณ์สถานการณ์โลกนะเรื่องทรัมป์เรื่อง อี ซี บี นะเรื่องในเมืองไทยเองอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ ก็เขาก็จะจัดกันโดยมีคุณธนงขันทองนะฮะ
อืม
เจ้าของแฟนเพจยอดฮิตธนงแฟนคลับคุณทวีสุขธรรมศักดิ์ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการเงินระหว่างประเทศเจ้าของหลักสูตร The World Economic Godfather นะฮะ ก็จะดำเนินรายการโดยหนูนงวดีถนิมมาเนี่ยจะจัดเสาร์นี้แล้ว สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์ ก็ที่โรงแรม Intercontinental ตอนบ่ายนะฮะบัตรราคา
อืม
สามพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีของที่ระลึกอะไรด้วยก็รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็ให้ทาง News One เขานะฮะ ก็ไปฟังมุมมองที่แตกต่างสาย dark side จาก คุณป๋าธนงขันทองและคุณทวีสุขธรรมศักดิ์ก็เข้าใจว่าหลังหลังจาก สัมมนาแล้วก็จะสามารถ meet and greet สองคนนี้ได้นะ <laughs> ก็สามารถสั่งเอ่อเขาเรียกอะไรสำรองที่นั่งได้โดยด่วนๆนะฮะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง หก สอง แปด นะฮะก็เห็นน้องนงบอกว่าถ้าบอกว่ามาจากพี่โก้เดี๋ยวจะจัดการให้เป็นกรณีพิเศษเลยอื
อืมคือพาไปนั่งเลย
ม ใช่ <laughs> นะครับเอารีบจองกันมาผมว่าถ้าว่างผมอาจจะชแวบไปฟังซะหน่อยนะฮะก็สาย
<laughs> นะ อืม
dark side ก็ฟังเอ่อก็
คือฟังแล้วมันสนุก
อืม
คือความรู้อ่ะได้แน่นอนอยู่แล้วมันสนุก
มันเหมือนคุณดูดาวินชีโค้ดอ่ะ
เออ
อืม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 
มันอย่างนั้น อย่างนั้น นะครับ
ครับ
อ่ะ
เอาเราพักกันสักครู่เดี๋ยวมาคุยกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์นะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่าย
วิเคราะห์
Communication ของบลจ.บัวหลวงก็อันนี้เห็นว่าจะมาอัปเดต กองทุน BCARE BCARE นี่โอ้โหฮิตอยู่พักนะ
อืม
แล้วก็ช่วงหลังดูซาซาไปแต่เดี๋ยวเรามาอัปเดตดูว่าผล ดำเนินงานเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
อ่ะมาคุยกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์กันครับสวัสดีครับคุณเสกสรรครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณรัชพล คุณแสบ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
เอ๊ะผมนอกเรื่องหน่อยสิคุณธนงขันทองนี่เขาไปอยู่กับบลจ.บัวหลวงเหรอ
อ่า ใช่ครับ ตอนนี้ปัทนงมาอยู่กับเราแล้วครับ
อ๋อเหรอ มาไปทำอะไรอะจ๊ะ
อืม
ก็มาช่วยงานแล้วก็มาให้
ไปเดินเล่นเหรอจ๊ะ
<laughs> ก็คุณธนงมาช่วยงานแล้วก็มาเอ่อเรียกว่ามาดูด้าน
อ๋อ
communication แล้วก็เรื่องข้อมูลต่างๆในพวกนี้ครับก็มาช่วยเหลือกันเพราะว่า
อ๋อ
คุณธนงเองก็มีประสบการณ์สูงนะครับ มีความเข้าใจในเรื่องของเอ่อมิติในเรื่องของเศรษฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศค่อนข้างสูงนะครับก็มา
อืมเนี่ยเขาจะจัดสัมมนงสัมมนาเนี่ยเนาะวันเสาร์เนี่ยอืม
มาประกอบ
อ้าวอ่ะงั้นเรากลับมาคุยเรื่องเกี่ยวกับกองทุน BCARE อ่าซึ่งก็มีช่วงหนึ่งนะโอ้โหมีการพูดถึงกันเยอะนะเพราะเราเป็นรู้เข้าใจว่าบัวหลวงจะเป็นต้นๆเลยใช่ไหมที่ออกไอ้ไอ้ไอ้กลุ่ม sector สุขภาพออกมาเนี่ยอืม
ใช่ครับเราเป็นรายแรกที่ออก
อืม
BCARE นะครับ ออกตั้งแต่คืออย่างที่เราเคยคุยในรายการว่าธีมของบัวหลวงเนี่ยเราจะมองเทรนด์
อืม
มองว่าเอ้ยอนาคตเนี่ยอะไรจะมาอะไรจะให้ว่าสำคัญนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยจริงๆเราเราใช้หลักการวิธีคิดแบบนี้มานานแล้ว เพียงแต่ว่าเราเพิ่งมาเหมือนกับว่ามาประปิมาพูดเมื่อในช่วงประมาณนั้น หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา
อืม
แต่ถ้าไปดู BCARE จริงๆแล้วกองทุนย้อนไปที่มันไม่ใช่ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ กองทุน BCARE เลยเนี่ยกองเนี้ย
เป็นกองทุนเปิดปกติ
เป็นกองทุนเปิดปกติ แล้วก็ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
อืม
นะครับ
อืม
ตั้งแต่ปีเดือนสิงหาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นู่นเลย
อืม
ในยุคนู้นเนี่ยเราตั้งขึ้นมา แล้วก็ ไปลงทุนใน Wellington Global Healthcare นะครับซึ่งเป็นกองทุนหลักที่เขามี
อืม
Fund Manager เก่งๆ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมพวกนี้เยอะ
อืม
เพราะว่า Fund Manager เหล่านี้หลายๆท่านนะครับ ก็เป็นประวัติมาจากสายหมอ สายเภสัช สายวิทยาศาสตร์พวกนี้แล้วก็มาต่อ
อืม
เอ็ม บี เอ เพื่อย้าย field มาทำบริหาร
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความเข้าใจลึกซึ้งในเรื่องในเรื่องของ sector สุขภาพ
อืม
ต่างๆนะครับ
อืม
ก็กองนี้เป็นกอง
อืม
sector เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่า เรามองว่า sector นี้มันมาโอกาสที่มันจะไปเนี่ยมันมันค่อนข้างสูง
อืมฮึ
นะครับเราเชื่อในธีมใน megatrend
อืม
ในประเทศตะวันตกนะครับจะเป็นอเมริกายุโรปหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นเรียกว่าสังคมผู้สูงอายุเนี่ยมา แล้วพวกนี้เขา concern อยู่แล้วนะครับ
อืมอืมอืม
ก็จะเป็นกลุ่มฐานลูกค้าสำคัญในในแง่ของเรื่องโรคภัยไข้เจ็บการรักษาเรื่องการพัฒนายาอะไรพวกนี้
อืม
ขณะที่ฝั่งเอเชียหรือฝั่งตะวันออกเองเราก็ทราบว่าตอนนี้เอเชียเราเรามีประชากรเรามีฐานรายได้ของประชากรที่สูงขึ้น
อืม
เรามีการปรับตัวการใช้ชีวิตที่ปรับยกระดับคุณภาพชีวิตรวมถึงเรื่องของการใส่ใจสุขภาพ
อืม ครับ
นะครับก็เยอะขึ้นมีกำลังซื้อมากขึ้นโดยเฉพาะประเทศใหญ่ๆอย่างเช่น อินเดีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ที่มีประชากรวัยทำงานสูงอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืมก็ผู้คนก็อายุยืนขึ้นเรื่อยๆเนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสองส่วนก็ผนวกกัน ใช่ใช่ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เรามอง
อืม
healthcare
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย healthcare เป็นกองที่เป็น sector ล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันมีอะไรที่มากระทบ sector ทั้ง sector ในสุขภาพหมดเนี่ยมันก็เลยมีเอฟเฟกต์รวม
อืม อืม
อืม
นะครับ ตอนที่เราตั้งในปี ห้าสิบ เนี่ยเราเจอเราเจอประเด็นแรก นะครับ ประเด็นแรกก็คือพอปี หกห้าหนึ่ง เนี่ยเราเจอ Hamburger Crisis ของอเมริกา
อืม
ซึ่งอันนั้นตลาดหุ้นไปทั่วโลกโดยเฉพาะอเมริกา ซึ่ง healthcare เนี่ยส่วนใหญ่จดทะเบียนในอเมริกา แต่ค้าขายทั่วโลกนะครับ
อืม
แต่พูดถึงราคาหุ้นเนี่ยก็จดทะเบียนในอเมริกาก็โดน
ไอ้จดทะเบียนนี่หมายถึงว่าไอ้บรรดาหุ้นที่ที่อ่าฮะ
จดทะเบียนซื้อขาย นะครับ ส่วนใหญ่ก็จดทะเบียนซื้อขายอยู่ในนู้นนะครับ
อืม
ก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในปัจจุบัน
อืมอืม
ก็ก็ได้รับผลกระทบล่ะ ตามอันนั้นเป็นทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ พอจบนั้นมาเนี่ยมันก็มีเรื่องของโอบามาแคร์
อืม
อืม
ที่ตอนแรกยังไม่มีความชัดเจนก็มีความกังวลค่อนข้างเยอะเนี่ยครับนี่นี่คือตัวอย่างของความเสี่ยงของการลงในกลุ่ม sector
อืม เรื่อง sector อือฮะ
ใช่ ถามว่าไว้ใจได้ไหม sector healthcare ไว้ใจได้ แต่ก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าเวลามันเจออะไรกระทบแบบนี้มันก็จะมาแบบนี้
อืม
นะครับ แต่พอพอหลุดสองเปลาะนี้มาปุ๊บราคามันก็สะท้อนกลับมาหลังจากที่มันอั้นมันจากสองปัจจัยใหญ่
อืม
นะครับทำให้ healthcare ได้รับความสนใจเยอะขึ้น หลังจากนั้นก็จะมีกองอื่นๆออกมาของเพื่อนๆออกมาตัดด้วยนะครับ
อืมอืม
ก็ทำให้เอ่อมันก็เหมือนกับ
มันก็เริ่มไต่ตั้งแต่ปีห้าสามอะเนาะค่อยๆไต่ขึ้นมาอืม
ใช่ใช่ นะครับก็ก็เป็นประเด็นที่ทำให้เอ่อ healthcare ได้รับความสนใจเยอะ แล้วเราเองเราก็เราก็เชื่อมั่นในฝีมือของเวลลิงตันด้วยวิธีการคิดจาก
อืมฮึ
fundamental พื้นฐานมองระยะยาวแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกัน
อืม
นะครับ ก็แต่แต่อย่างที่ทราบกันว่าพอในช่วงหาเสียงอเมริกาที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของนโยบายของทางฝั่งฮิลลารีคลินตันนะครับซึ่ง
อืม
เขาก็พูดในเรื่องของก็หาเสียงนั่นแหละที่ว่าจะเรื่องของควบคุมราคายงราคายาอะไรพวกนี้ก็จะเป็นตัวกดดัน healthcare อยู่ระดับหนึ่ง
อืม
นะครับ แล้วก็พอจบจากทางฮิลลารีแล้วตัวพอหลังจากที่เป็นโดนัลด์ทรัมป์ได้มาเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงเรื่องของเรื่องของสุขภาพเหมือนกันที่ยกเลิกโอบามาแคร์นู่นนี่นั่นก็เป็นปัจจัยที่คือโอบามาแคร์มันก็มีส่วนที่ได้ไปบริษัทยาในส่วนที่ได้ประโยชน์
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นส่วนที่ เอ่อได้รับผลกระทบและทำให้คนจริงๆพื้นผลสิ่งที่กระทบมันไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าความกังวลของคนมอนิเตอร์เพราะว่ามันไม่มีความชัดเจนไง
อืมฮึ
คนมันก็รอดูเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวกดดันราคา healthcare อยู่วันนี้ก็ถือโอกาสเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าเป็นอย่างไรครับ
ได้เลยครับ อืมอ่ะอัปเดตเลย
อ่าผมขออนุญาตไปทางเรื่องของตัวอัปเดตของนโยบายโดนัลด์ทรัมป์ก่อนเลยที่เขามี
อืม
เขามีแผนที่จะยกเลิกกฎหมายโอบามาแคร์นะครับซึ่งเขาได้ประกาศออกมาเนี่ยตามสัญญาในช่วงหาเสียงนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเอ่อเขาระบุว่าจะทำให้ เอ่อต้นทุนของภาครัฐลดลงนะครับโดยเนื่องจากเนื่องจากว่าโอบามาแคร์เนี่ยควบคุมหรือว่า ประกันด้านสุขภาพของประชากรจำนวนมากนะครับเขาคาดว่าตรงสิ่งที่จะทำเนี่ยจะทำให้คนประกันสุขภาพเนี่ยลดน้อยลงเพราะคนอเมริกันจะมีสิทธิ์เลือกว่าจะทำประกันสุขภาพหรือไม่
อืม
อืม
นะครับกฎหมายเดิมคือบังคับเลย นะครับแนวทางใหม่เนี่ยยังให้สิทธิ์ที่ผู้จ่ายเบี้ยประกันสุขภาพนำมาเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อหักภาษีได้
อืม
นะครับก็จะดันออกไปทางนั้น ตรงนี้ยังมีการเอ่ยถึงแนวทางใหม่เกี่ยวกับบัญชีเงินออมเพื่อสุขภาพที่ส่งต่อไปยังสมาชิกครอบครัวซึ่งอันนี้ยังต้องรอรายละเอียดต่างๆอยู่นะครับ ก็ก็จะเห็นว่าตรงนี้เพื่อลดค่าใช้จ่ายภาครัฐในการที่ไปสนับสนุนตรงนี้
อืม
นะครับแต่ผมผมเรียนว่า ทางกองทุนหลักเองเขาก็มองว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เป็นการง่ายๆนะครับที่จะยกเลิกโอบามาแคร์เพราะว่าถ้ายกเลิกแล้วมันต้องมีอะไรมารองรับ มาดูแลแทนเหมือนกันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะยกเลิกแบบอยู่ๆจะจบตัดทิ้งไปเลยอะไรอย่างนั้นนะครับคงจะเป็นประเด็นนี้มีปัญหาพอสมควร
อืมฮึ อืม
ก็ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญ
อืม
อืม
ทีนี้ในส่วนของทิศทางของหุ้นในกลุ่มของชีวเภสัชกรรมนะครับซึ่งเป็น biopharmaceutical เนี่ยเออไอตัวนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทาง healthcare ความสำคัญมากขึ้นนะครับ ก็หลังชัยชนะของทรัมป์เนี่ยหุ้นกลุ่มชีวเภสัชกรรมในดีดตัวขึ้นแรงด้วยเหตุผลว่าแรงกดดันต่อราคายาน่าจะน้อยกว่าหากฮิลลารีได้รับชัยชนะ
อืม
อืม
เพราะว่าฮิลลารีเขาพูดเรื่องของการควบคุมราคาชัด
อืม
นะครับแล้วก็นโยบายเรื่องราคายาเนี่ยเป็นประเด็นท้ายๆที่รีพับลิกันให้ความสำคัญ
อืม
นะครับที่สำคัญคือทีมงานของตัวโดนัลด์ทรัมป์เองที่ปรึกษาของทรัมป์หลายๆคนคือเป็นบุคคลที่เป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็มีแนวเอียงไปทางตลาดเสรี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าแนวคิดหรือการต่อการควบคุมราคายาจากภาคเยอะๆจากภาครัฐที่ไปกดบริษัทต่างๆเนี่ย
อืม
น่าจะน้อยกว่าอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
อืม
นะครับซึ่ง
คือคือพูดง่ายมองเป็นบวกมากกว่า
มองเป็นบวกในกรณีนี้นะครับในกรณีนี้ส่วน
อืม
ในในแง่ของบริษัทยาที่มันมีลักษณะของเรียกว่ามีความพิเศษอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็แต่ก็ไม่ใช่ว่าบริษัทยาทั้งหมดจะได้ประโยชน์นะครับจริงๆมันมีสองเรื่องคือเรามองว่าบริษัทยาที่มีนวัตกรรมแล้วก็มี
อืม
license มีสิทธิบัตรต่างๆที่ทำยารักษาโรคเฉพาะทางเฉพาะอย่างเนี่ยนะครับ เอ่อเมื่อพรีเมียมของราคายาพวกนี้มันจะหมดลงเมื่อสมมติสิทธิบัตรหมด
อืมฮึ
นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่พูดกันในตลาดยาอเมริกาอยู่พอสมควรแล้วมันจะทำให้บริษัทต่างๆที่เป็นบริษัทที่สามารถมีความสามารถในการผลิตได้เขาสามารถสู้เอาทำออกมาแข่งได้
อืม
นะครับตรงนี้ก็จะทำให้ราคาโดยรวมของยาบางประเภทนี้หมดลดอ่าลดลง นะครับทางภาครัฐเองก็จะขยับไปเลือกในยาที่เรียกว่าคุณภาพถึงแต่ว่าราคาถูกกว่าเพราะว่าตอนนี้มันทำแข่งกันได้แล้ว
อืม
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ ทางกองทุนทางผู้จัดการก็ต้องมอนิเตอร์ว่าจริงๆแล้วบริษัทไหนที่จะเป็นลักษณะแบบไหน นะครับ คือ
อืม
ถ้าดูถ้าดูเองเนี่ยเราถ้าเดิมเนี่ยเราจำได้ว่า healthcare เนี่ยเราจะมีสี่ sector ง่ายๆคือมีเกี่ยวกับพวก pharmacy บริษัทยานะครับพวกนวัตกรรม
อืม
ค้นคว้าวิจัย
อืม
service ทางการแพทย์
พวกโรงพยาบาลอะไรเงี้ยอ่า
นะครับ อ่า แล้วก็ดูแลคนป่วยคนแก่อะไรพวกนี้ก็เป็น service หมดนะครับ
อืม
แล้วสุดท้ายก็เป็นพวกผลิตเครื่องมือทางการแพทย์
อืม
แต่เราพบว่าในช่วงประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาทางกองทุนหลักเขามีการจัด sector ใหม่ นะครับ มีการปรับใหม่ก็คือ
อืม
healthcare service ยังอยู่ พวกเครื่องมือยังอยู่
อืม
นะครับ แต่ว่าไอ้พวก biotechnology กับพวก pharmaceutical ที่เป็นบริษัทยาขนาดใหญ่กับพวกค้นคว้าวิจัยเนี่ยตอนนี้เขารวมแล้ว
อืม
เพราะว่าพอบริษัทยาใหญ่ ๆ เองเขาก็รู้ว่าเอ่อสิทธิบัตรสิทธิบัตรยาที่เขาได้มาที่เขาจะขายอยู่มันจะหมด
อืม
นะครับ มันจะเกิดคู่แข่งเกิดนู่นเกิดนี่เนี่ยเขาก็มีการเกิดเป็นเทรนด์เรียกว่า เอ็ม แอนด์ เอ คือการ merge
อืม
อืม
บริษัทยาโดยการไปซื้อพวกบริษัทที่อาจจะเล็กกว่า หรือว่าต้องการกำลังทรัพย์ หรือว่าบริษัทที่ ลุ้นเรื่องสิทธิบัตรยากำลังจะได้คือขออนุมัติ
อืม
อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอเมริกาเขาเขาใช้เวลาการอนุมัติค่อนข้างนาน ในการตรวจสอบ แต่ว่าช่วงนี้เห็นว่ามียาที่อยู่ใน pipeline ที่จะเตรียมอนุได้รับอนุมัติใหญ่ก็จะเป็นการพลิก อุตสาหกรรม การพลิกเรื่องของการสุขภาพอยู่พอสมควรถ้ายาเหล่านี้ออกมานะครับ
อืมอืมอืม
อืม
ก็เขาก็มีการควบรวม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็แยกยากแล้วว่าอันนี้มันเป็น bio หรือมันเป็น pharma มันก็จะกลายเป็น
อื มอืม
biopharma mid cap
อืม
อืม
เป็น large cap เป็น small cap อะไรพวกนี้ไป
อืม
นะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นไป ซึ่งตัวหุ้นตัวกองทุนหลักเองเวลาลงทุนก็ยังให้ความสำคัญนะครับ กับบริษัทยาที่เป็น biopharma ที่เป็น mid cap หรือว่าเป็นเป็น
อืม
small cap อยู่
อืม
นะครับ ขณะที่ถ้าเป็น large cap หรือเป็นพวกบริษัทยาใหญ่ ๆ ที่เป็น market cap สูงๆ พวกนี้ซึ่งพวกนี้เขาก็จะเล่นยาตลาดเล่นเล่นเรื่องราคาเรื่องอะไรค่อนข้างเยอะเราก็ยังให้น้ำหนักที่น้อยกว่า เพราะว่าเราเองเราเกียร์เราเกียร์ไปทางทิศทางเรื่องของตัว bio มาเรื่องของเทคโนโลยี innovation ใหม่ๆนะครับ
อืม
ก็ก็จะเป็นภาพใหญ่
อืม
ๆ อันนี้เป็นภาพใหญ่ ๆ ก่อน
ครับอ่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วเดี๋ยวมาดูผลดำเนินงานตอนนี้รู้สึก
นะครับ
เอ็น เอ วี เท่าไหร่ยี่สิบหกบาทเศษๆใช่ไหม
ครับผม
อืมอืม
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
อ่ะมาดูในแง่ผลการดำเนินงานกันบ้างนะฮะอืม
ครับ ก็อันนี้ข้อมูลขออนุญาตเป็นสิ้นมกรานะครับ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งขึ้นมาแล้วข้อข้อมูลอัปเดตยังไม่ออกเนื่องจากกอง
ครับผม
เอ็น เอ วี ที่จะประกาศช้าโดยโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
นิดหนึ่งเพราะว่าเป็นกองต่างประเทศนะครับ ก็ถ้าดูถ้าดูข้อมูลนะสามสิบธันวาวันนั้นเนี่ย เอ็น เอ วี อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาท
อืม
นะครับ ย้อนหลังหนึ่งปีจะติดลบอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ อันนี้ติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ถ้าสามปีเนี่ยเป็นบวก สามสิบเจ็ดจุดสามแปด
อื ม
นะครับซึ่งห้า ห้าปีเนี่ยไปหนึ่งร้อยสามสิบสาม
อืม
นะครับอันนี้คือตามเกณฑ์มาตรฐานเดิมเดี๋ยวเกณฑ์ใหม่ของกลต.ที่วันนั้นคุยในรายการก็คือว่า เดี๋ยวพอเกินหนึ่งปีเนี่ยมันจะทำเป็นเฉลี่ยต่อปีจะดูง่ายขึ้นแต่ถ้าไม่ถึงหนึ่งปีจะเป็นตามช่วงเวลา
อืมฮึ อืม
นะครับซึ่งเดี๋ยวอันนี้ข้อมูลก็จะมีการ adjust โดยเริ่มจากข้อมูลของมกราเนี่ยแหละครับ
อืม
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าดู healthcare ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ประมาณยี่สิบหกบาท ก็จะกลับขึ้นมาจากสิ้นปีที่แล้วประมาณละ
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีความเหวี่ยงอยู่แต่ถ้าดูยาวๆเราก็จะเห็นทิศทางที่ความน่าสนใจในอนาคตนะครับ
อืม อืม
วิธีของบัวหลวงเวลาเรามองเรามองเรามองอนาคตมากกว่าเราที่จะสนใจเรื่องอดีตเพราะว่าเราถือว่าเงินลงทุนเนี่ยเราเราไปข้างหน้า นะครับแล้วก็ตัวนวัตกรรมด้านชีวเภสัชกรรมเนี่ยซึ่งเรามองว่ามันอยู่ในระยะเริ่มต้นเลย
อืม
เอ่อเกี่ยวกับประกอบกับเรื่องของเรื่องของการค้นคว้าวิจัยนะครับมีคีย์หนึ่งที่สำคัญก็คือต้นทุนการถอดรหัสพันธุกรรม
อืม
อืม
นะครับแต่ก่อนเนี่ยสูงมากนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาหนึ่งเงินหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
ตอนนี้อยู่หลักพันดอลลาร์เอง
อืม
นะครับสิบเปลี่ยนในช่วงสิบปีที่ผ่านมาราคาเปลี่ยนไปเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมันเกิดนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันง่ายขึ้นเพราะเมื่อเพราะต้นทุนการทำมันค้นคว้ามันมันถูกลงมาก
อืม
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 นะครับลดลงแบบมหาศาลเลยเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่าไอ้ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ จากของเดิมตรงนี้เพราะนั้นเพราะฉะนั้นนี่โอกาสตรงนี้มันจะมีส่งผลอะไรบ้างเกี่ยวกับการถอดรหัสพันธุกรรมมันจะไปถึงเรื่องของเอ่อการเผยแพร่นวัตกรรมใหม่ๆสู่ตลาดได้ขึ้นไม่ว่าจะเป็นการรักษามะเร็ง นะครับแบบใหม่หรือการปลูกถ่ายอวัยวะ
อืม
อืม
นะครับหรือว่าการเรื่องของอัลไซเมอร์ที่จะมียาที่จะมาสามารถแก้ได้อะไรพวกนี้ครับ
อืม
ก็เป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เราเชื่อว่าเทิดทางของเทรนด์โดยตัว bio tech biotechnology หรือ biopharma บริษัทขนาดกลางอะไรต่างๆเนี่ยก็มีความน่าสนใจโดดเด่นมากเพราะว่าถ้ากำไรทำได้ทีหนึ่งคือ growth ของตัวตัว income หรือตัวรายได้จะสูงมาก นะครับ
อืมอืมอืมก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอนาคต
ใช่ใช่ก็เป็นอะไรที่ค่อยๆขยับใกล้มาเรื่อยๆไปอนาคตที่ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา
อืม
แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอย่าลืมว่าเนื่องจาก healthcare เป็น sector เพราะฉะนั้นอะไรที่มีผลกระทบกับ sector มันกระจายไม่ได้
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนที่ลงทุนก็ต้องเข้าใจนะครับเชื่อมั่นหรือว่ารัก
อืม
healthcare แค่ไหนก็ตามก็ต้องในพอร์ตก็ต้องกระจายครับมีหุ้นอยู่หลากหลาย นะครับถ้าเป็นต่างประเทศก็จะเป็น
อืม
B Global หรือเราจะมีกองใหม่อย่างเช่น B Innotech
อืม
นะครับที่ใกล้จะออก
อืมฮึ ครับ
ครับ
เอ๊ะในแง่ พี อี พวก healthcare พวกนี้นี่มันลดลงมาเยอะแล้วหรือยังฮะหรือยังไงฮะ
ก็ในในแง่ พี อี นะครับหุ้นกลุ่ม Healthcare ในสหรัฐเนี่ยมีระดับราคาหรือว่าตัว Trailing พี อี นะครับของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Healthcare Index เนี่ยประมาณ สิบเก้าจุดสี่เจ็ด เท่า
อืม
นะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในช่วงประมาณปี สิบสี่ถึงสิบหกเนี่ยซึ่งตอนนั้นอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด เท่า
อืม
ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่างมากนักนะครับแต่ว่าก็ลดลงนะครับแล้วก็แล้วก็ในช่วงดังกล่าวเนี่ยกำไรต่อหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก สามสิบแปดจุดหนึ่งแปด ดอลลาร์สหรัฐเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดสี่สอง ดอลลาร์สหรัฐ
อืม
หรือเพิ่มขึ้นประมาณ
อืม
สิบจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่ที่น่าสนใจ
อืม
อือฮึ
นะครับ
คือเราประเมินว่าการ growth ของกลุ่ม healthcare พวกนี้ครับมันเฉลี่ยต่อปีนี่มันจะเยอะไหม ยังสอง digit อยู่ไหมฮะหรือว่าเอ่อ
อ๋อเราตอบคงตอบอย่างนั้นยากนะครับเพราะเราเราไม่รู้ว่าปัจจัยข้างหน้าจะมีผลกระทบอะไรหรืออย่างเรื่องเอาง่ายๆเลยเรื่องใกล้ที่สุดคือเรื่องของนโยบายหรือสิ่งที่ทรัมป์พูดอย่างเงี้ยบางคนก็มองเป็นบวกบางคนก็มองเป็นลบ
อือฮึ
อืม
อืม
อย่างเงี้ยแต่ว่าเราเราเชื่อว่าทุกอย่างจะชัดเจนแล้วเราไม่เราไม่คิดว่าการที่จะหักน้ำพร้าวด้วยเข่าการยกเลิกโอบามาแคร์หรืออะไรพวกนี้มันก็ต้องใช้เสียงไม่ว่าจะเป็นรัฐสภาหรือวุฒิสภาหรืออะไรพวกนี้ซึ่งซึ่งบางส่วนเขาสามารถทำได้ด้วยเสียงที่เขามีแต่บางส่วนก็ต้องขอจากทางทางเดโมแครตอยู่บ้างเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นอันเนี้ยมันวิจารณ์กันไปอะไรกันไปเราก็ไม่รู้จริงๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเราเชื่อมั่นเราตั้งหลักเรากระจายการลงทุนใน healthcare ในระดับที่เหมาะสมไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปครับก็จะเป็นประโยชน์กับพอร์ตโดยรวมของผู้ลงทุนได้
อืม
อืม
ครับ
ครับ
เอ๊ะมีคนถามไม่ไม่ออกเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ เป็นอะไรพวกนี้
อาร์ เอ็ม เอฟ มีครับ
มีอยู่
อืม
เรามี Healthcare อาร์ เอ็ม เอฟ อยู่
อืม
นะครับก็ก็เป็นปีที่ออกมาแล้วก็เป็นเอ่อช่วงเริ่มต้นนี่ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าออกมาก็เจอตัวช่วงฮิลลารีพอดีตอน
อืม
อืม
นั้นเนี่ยทำให้ตัวเอ่อ
อืมอืม
Healthcare อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตดู เอ็น เอ วี นิดนึงยัง
อืม
Healthcare อาร์ เอ็ม เอฟ อยู่ประมาณตอนนี้อยู่ที่ เก้าจุดแปด นะครับเก้าจุดแปด
อืมอืม
เก้าจุดแปดสี่ ก็ก็จะ
อ๋อก็ยังติดลบสิอืม
ใช่ใช่เพราะเผอิญออกมาในช่วงนี้ครับอารมณ์คล้ายๆตัวแม่เลยครับอารมณ์คล้ายๆ
อืม
อืม
BCARE ที่ออกมาแล้วเจอ
อืม
เจอแฮมเบอร์เกอร์กับเจอเจอเจออะไรนะโอบามาแคร์ตอนนั้น
อืม แต่พอ BCARE นี่สามปีนี่ตั้งตัวติดนี่พอปีที่สี่เริ่มติดเครื่องปีที่ห้านี่ไปเลยนะ
เราเราลองนึกภาพก็ได้ครับอะไรที่มันอั้นอั้นอยู่อั้นอั้นอยู่อย่างเงี้ยแสดงว่าราคามันไม่สะท้อนจากกำไร
อืม
นะครับถ้ามันอั้นอยู่แสดงว่าหรือหรือจริงๆมันอาจจะสะท้อนเพราะว่าก่อนหน้านี้มันสูงอันนี้ก็แล้วแต่จะคิดนะครับแต่แต่แน่ๆก็คือว่าถ้ามันคลายออกมาถ้ามันคลายหมายถึงว่าไอ้ตัวที่มันเป็นล็อกอยู่มันปลดแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นนัยสำคัญเพราะฉะนั้นมันก็ราคามันก็จะสะท้อนกลับมา
อืม อืม
อืม
อย่างที่คำที่คุณพีรพงษ์ ซี อี โอ ของเราพูดบ่อยๆก็คือว่าเจ้ามือที่แท้จริงพวกนี้มันคือ อาร์ โอ อี คือ
อืม
อืม
กำไรนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ขายใหญ่ในตลาดใดๆก็ตาม
อืม
ครับ
อืม
อืมพอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอกำไรมันออกมาปันผลมันสะท้อนนักลงทุนก็วิ่งเข้าไปหาแหละนะ <laughs> เพราะมันดูปันผลกันนะครับทีนี้ผมถามคำสุดท้ายมันเหมาะกับคนประเภทไหนอย่างไรฮะถ้าเกิดว่าจะซื้อ
อย่างแรกเป็นกองหุ้น
อืม
นะครับก็ต้องทนหวือหวาได้และต้องทนหวือหวาได้มากกว่าปกติหน่อยเพราะมันเป็น sector ที่อธิบายตั้งแต่ต้นเลย
อืมอืมครับ
นะครับถ้าผ่านได้เราจัดพอร์ตได้ ก็ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจและทุกคนก็ก็เชื่อมั่นในเรื่องสุขภาพอยู่แล้วทุกคนรอบตัวเราทุกวันนี้เรากินอาหารแล้วก็กินอาหาร clean อาหารนู่นนี่นั่นต่างๆเยอะแยะกระแสออกกำลังกายก็ไปทุกอย่างมันเป็นเรื่องของสุขภาพมันกลับมาที่คำว่าสุขภาพหมดเพราะฉะนั้น healthcare เนี่ย ยังไงทุกคนเชื่อมั่น นะครับ
อืม
อืม
ครับ
จัดหลักให้นิ่งนะครับ
อืม
จับหลักให้อยู่ ในช่วงที่ Healthcare อาร์ เอ็ม เอฟ มีประเด็นคือไม่ถึง สิบ บาทเนี่ยก็มีความกังวลของผู้ลงทุนเยอะแยะในกองนู่นนี่นั่นมันไป ก็แต่เราก็พอเวลาเราคุยเขาก็จะเอาเข้าใจว่าอ๋อเวลาดูคุณต้องดูอย่างนี้นะ
อืม
อืม
คือมันไม่มีทางที่แบบจะดูซอยเป็นตัวตัวแล้วทุกอย่างต้องเป็นบวกหมดตลอดเวลามันไม่มีแล้วแล้ว
อืม
อืม
นะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไป money market ซึ่งผล performance หรือผลตอบแทนก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้กันอยู่แล้ว
อืม
ครับครับ
นะครับในในในส่วนของคนที่รับความเสี่ยงได้ตรงนี้ครับ
อืมอ่ะนะฮะนี่ก็คืออัปเดตเรื่องของกองทุน Healthcare นะครับ BCARE วันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับกองทุนเปิดบัวเหลืองบัวหลวง Global Healthcare นะครับหรือว่า BCARE นะฮะก็ คือมองระยะยาวเนี่ยถ้าเชื่อว่าต้นทุนเนี่ยเท่าที่ฟังเมื่อกี้เนี่ยต้นทุนมันถูกลงเยอะเลยนะเรื่องเอ่อนวัตกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธุกรรมเนี่ยพอมันถูกลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีโอกาสในการ
อืมใช่ คนมันก็จะเข้าถึงง่ายขึ้น
ใช่
อืม
ถูกมาจิ้นก็สูงขึ้นนะก็ลองดูถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในระยะยาวนะครับอ่ะวันนี้สมควรแก่เวลาครับลำลากันไปเลยครับสวัสดีครับ